น้องออนิวรถเข็นปูนกำลังจะ เสร็จสมบูรณ์นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เสี่ยเน่ทาเสร็จก่อนครับผมเดี๋ยวจะมารีวิว before and after นะครับผม ระหว่างรถเข็นปูนคันใหม่กับคันเก่านะครับผม อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม ครับวันนี้เสี่ยเน่ก็มาประจำการเรียบร้อยครับผม ก็จะมาทาสี รถเข็นปูนนะครับ All New รถเข็นปูนของเสี่ยเน่ครับผม รถประจำตำแหน่งนะครับ ตอนนี้เสี่ยเน่ก็จะทำการทาครับผมเอาห้อยไว้เรียบร้อยครับผม ทาเสร็จแล้วจะรีวิวครับว่าสัดส่วนรูปร่าง อยู่ขนาดที่เท่าไหร่เผื่อมีคนอยากจะทำตามนะครับผม
Okay.
ตอนนี้มาทำเสี่ยเน่ครับเมื่อวานไปไหนมาครับ เสี่ยเน่ไปไหนมาเมื่อวานนี่ ตัดผม รู้สึกว่าผมก็สิอยู่คือเก่านะ ไม่ได้ตัดนะผมนะ ไปใส่มาวะไปกับผู้สาว ผู้สาวมาครับเราไปเลยอ่ะเสี่ยเน่นี่ อ่ะโอเคครับเสี่ยเน่ก็ เดี๋ยว วันจันทร์อังคารเดี๋ยวจะให้เสี่ยเน่ไปทำการ เดินเรื่องเอกสาร เอกสารอะไรเอกสารเกี่ยวกับการไปทหารนี่แหละครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ จะได้จะได้ไปไหมไอไอไปเดินเรื่องเรื่องเอกสารนี่ ถ้าว่างนะถ้าว่างก็คงจะได้ให้ไปถ้าไม่ว่างก็คงจะได้ทำการไปส่งเสานะครับ
Okay.
ก็ มาลุ้นครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะครับได้ทำการลุ้นกันเมษาเนี่ยครับผมวันที่ วันที่เท่าไหร่นะวันที่สี่ป่ะ ขอกำลังใจนะครับผม ขอกำลังใจให้เสี่ยเน่หน่อยนะครับผมว่าจะได้อยู่ด้วยกันหรือว่าจะ เดินตามทางเส้นทางสายทหารนะครับผม เสี่ยเน่ของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไปก็ดีครับ ได้ฝึกระเบียบวินัย
Okay.
มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ไปก็ สงสัยจะต้องได้ทำงาน ไม่ทำงานก็ได้ยินว่าได้ยินแว่วๆว่า จะ ไปขายของอยู่ตลาดนะสั้น ตลาดคลองถม จะไปขายเสื้อผ้ากับแฟนครับผม แฟนเขาหัวธุรกิจครับผม หัวการค้า
Wow.
แต่เสี่ยเน่จะไปขายของเป็นพ่อค้าครับผม เป็นเสี่ยเน่เต็มตัวแล้ว
Okay.
แต่ก็คอยดูกันครับผมว่าจะไปหรือไม่นะ สงสัยผมจะต้องได้หาลูกน้องใหม่แล้ว เดี๋ยวจะประกาศรับสมัครไหมนี่ให้ประกาศรับสมัครไว้ก่อนเลยบ่นี่
Nope.
ฮะ บอบ่โอ้เอาบอกกับบอซะก็คงจะได้เห็นเสี่ยเน่นะครับผมถ้าหลังเมษาไปถ้าไม่เห็นเสี่ยเน่ก็คงจะสันนิษฐานได้ว่าไปทหาร
Okay.
ผัดหนึ่งเลยเด้อ <laughs> อ่ะโอเค นอกเรื่องมาเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู All New ของเราครับ All New ตอนนี้ก็ทาด้านล่างครับ โครงด้านล่างก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทำการพลิกขึ้นครับ อีกทาอีกสักหน่อยแล้วก็จะพลิกขึ้น พลิกขึ้นมันทาด้านบนครับผม ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม โอบสีครับ ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าทาสี เขาเรียกว่าโอบสี ถ้าทาจะเนียนครับผม อันนี้โอบสี เอาสีแต้มเข้าไป กันสนิมครับ ดูด้านในนี่ทาไม่ได้ ก็ปล่อยไว้ครับผม ตัวไหนทาได้ก็ทา นะครับ หน้าทางในน่ะนี่นะ นั่นนะข้างในเรานะ ข้างใต้น้องออนิวรถโม่ <laughs> รถโม่ปูนมาสั่นน้องออนิวรถเข็นปูนกำลังจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆนะครับ ก่อนที่จะทำการ อ่า น่าจะเป็นคลิปหน้านะ คลิปหน้าหน้าหรือเปล่า ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวสัดส่วนนะครับ สัดส่วนของเจ้าออนิวรถเข็นปูนของเสี่ยเน่นะครับ รถประจำตำแหน่งคันใหม่ตอนนี้ก็พลิกขึ้นมาแล้วครับผม เอาเข้าไปในล้อรถเข็นเรียบร้อยครับผม
Wow.
ทรงมันก็จะสวยๆนิดหน่อยครับผม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้เสี่ยเน่ทาเสร็จก่อนครับผม เดี๋ยวจะมารีวิว before and after นะครับผม ระหว่างรถเข็นปูนคันใหม่กับคันเก่านะครับผม อ่ะ ให้เสี่ยเน่ทาก่อนนะครับ โอเคครับ เสี่ยเนก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ หลังจากที่ทำกันมานะครับผมก็ได้รถเข็นปูนนะครับ ใหม่สมใจอยากครับผม ว่าจะทำหลายครั้งแล้วครับผม หลายทีแล้ว ไม่มีเวลาว่าง วันนี้ครับว่าง ก็เลยทำการทำแล้วก็ทาสีนะครับ ให้ดูดีครับผม โอเค เหล็กทั้งหมดสองเส้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังตอนที่จะรีวิวสัดส่วนมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อน before and after นะครับผม อันนี้คันใหม่ครับ ตัวนี้คันใหม่ คันใหม่ เดี๋ยวไปดูคันเก่านะครับทีนี้ ส่วนตัวนี้คือคันเก่านะครับผม คันเก่าของเราก็ผุพังตามสภาพครับผม
Okay.
ก็มีทั้งไม้ครับผม เอามามัดใส่ เห็นไหมครับ โครงก็โดนสนิมกินครับผม เพราะว่าปูนนะครับ ปูนกัดนะครับผม นี่ครับ เคาะไปเคาะมามันก็จะออกอย่างนี้แหละ มันก็ไม่ถึงกับผุกับพังมากเท่าไหร่นะครับผม ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าเรามีแผนว่าจะทำใหม่ก็เลย ต้องทำให้สมกับสิ่งที่เราตั้งใจทำนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคนที่สงสัยว่าระยะความยาวความกว้างมันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ คลิปถัดไปครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้ครับก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ